คุณผู้ชมครับแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่มันนานาชาติจริงๆนะครับไม่ได้มีเฉพาะคนไทยนะครับที่โดนหลอกเพราะว่าล่าสุดเนี่ยกองบัญชาการสอบสวนกลางโดยตำรวจไซเบอร์ร่วมกับอะไรรู้ไหมฮะร่วมกับ FBI นะครับ FBI ของสหรัฐอเมริกาเข้ามาจับกุมทลายในพื้นที่ 4 จังหวัดเป็นรังของแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับมันมาซุ่มซ่อนตั้งอยู่ในประเทศไทยด้วยนะครับ มันไม่ได้อยู่แต่ว่ากัมพูชาแล้วมาหลอกคนไทยนะครับมันมาอยู่ที่ไทย แล้วมันก็ไปหลอกคนสหรัฐไม่ได้มีแต่คนไทยนะครับที่โดนหลอกเมื่อวานนี้ FBI นะฮะมูลค่าความเสียหายนี่ 3,000 ล้านนะครับมันหลอกคนสหรัฐส่วนใหญ่ก็หลอกคนแก่นะครับ อายุ 60 ปีบุกเข้าไปจับกุมตามภาพที่ผมนำเสนอกับคุณผู้ชมได้เห็นเนี่ยนะฮะปฏิบัติการในครั้งนี้เนี่ยนะฮะมีทั้ง FBI และก็อีกหน่วยงานหนึ่งชื่อว่า Secret Service ของสหรัฐอเมริกาปราบปรามอาชญากรข้ามชาตินะครับ มันหลอกคนแก่อยู่ที่อเมริกาอายุ 60 ปีขึ้นไป 2 ปี มีคนตกเป็นเหยื่อ 365 คนมูลค่าความเสียหายเท่าไหร่รู้ไหมฮะ 3,000 กว่าล้านบาท จากแนวทางการสืบสวนพบว่ามันมีการโอนเงินข้ามประเทศและใช้ประเทศไทยของเราเนี่ยเป็นที่ตั้งอีกต่างหาก โดยมันหลอกคนที่สหรัฐยังไงรู้ไหมฮะแสดงว่าเวลามาอยู่ที่ไทยเนี่ยมันต้องหาคนที่พูดภาษาอังกฤษเป็น แล้วมันก็ยิงโทรไลน์โทรอะไรก็ตามแต่เนี่ยนะฮะไปหาเหยื่อที่สหรัฐ แล้วบอกว่ามันเป็น FBI พอบอกว่ามันเป็น FBI ปุ๊บก็ทำให้คนทางนู้นหวาดกลัวต้องเคลียร์คดีอย่างนั้นอย่างนี้ทรงเดียวกับ คนไทยที่โดนหลอกก่อนหน้านี้เลยครับเพราะฉะนั้นเห็นหรือยังครับว่าผมพูดมาโดยตลอดว่าเคสแบบนี้อย่าโทษแต่ชาวบ้านอย่าโทษแต่เหยื่อนะครับมันเป็นเรื่องของทฤษฎีมันเป็นเรื่องของวิธีการเวลามิจฉาชีพมันหามันคิดค้นรูปแบบการหลอกลวงเนี่ยนะครับมันทำได้หมดนะครับ โอ้โหงานนี้เนี่ยบุกมาจับข้ามประเทศเลยนะครับข่าวอย่างนี้ก็มีนะฮะคุณผู้ชมครับ ถ้าเป็นคนไทยมันจะหลอกว่ามันเป็นตำรวจใช่ไหม มันบอกเป็นสารวัตรอยู่สภ.นั้นสภ.นี้มีพัสดุส่งมาอันนี้เป็นมุกที่ใช้หลอกคนไทยแต่พอเป็นมุกที่เอาไว้หลอกคนแก่ที่สหรัฐเนี่ย มันใช้เป็น FBI นะครับ โอ้โหเมื่อวานนี้บุกเข้าไป ทลายนะครับแล้วก็พบกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ย เป็นจำนวนมากนะครับหลังจากนั้นก็จะมีการเน้นย้ำให้ทุกหน่วยงานเพิ่มความเข้มข้นในการสกัดไม่ให้กลุ่มคนร้ายต่างชาติเข้ามาใช้ประเทศไทยเป็นฐานที่มั่น แล้วก็ใช้ประเทศไทยเป็นที่หลบซ่อนในการกระทำความผิดต่อไปเห็นหรือยังครับว่าปัจจุบันนี้ภัยคุกคามทางด้านความมั่นคงทางด้านไซเบอร์เนี่ยนะครับมันรุนแรงแล้วก็อันตรายประเทศไทยไม่ได้เป็นเป้าหมายของการโดนหลอกเท่านั้นนะครับ ประเทศไทยของเราในอาการหนักนะฮะอาจจะพูดกันตรงนี้นะฮะคือหนึ่งโดนหลอกก็ส่วนหนึ่งแล้วคนในประเทศสองยังใช้ประเทศไทยของเราเนี่ยทำธุรกิจผิดกฎหมาย ตั้งเป็นแหล่งมั่วสุมอาชญากรรมข้ามชาติกันเลยทีเดียวนะครับเห็นข่าวนี้แล้วก็ตกใจนะครับมูลค่าความเสียหายกว่า 3,000 ล้านบาทถึงขนาดที่ FBI จากอเมริกาเนี่ยต้องบุกเข้ามาทลายรังของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในประเทศไทยเลยทีเดียวครับ ผมต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอย่างสูงนะครับที่สนับสนุนสินค้าชุมชนรสชาติคุณภาพเยี่ยมจากยุคลนะครับวันนี้ผมมี2ผลิตภัณฑ์นะครับจาก2จังหวัดเลยนะครับอันนี้เป็นเกรดพรีเมียมเลยนะฮะอันนี้ก็คือหมูแผ่นนะจากนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมคุณผู้ชมครับโอ้โหแผ่นเนี่ยกรอบบางหอมอร่อยเป็นอย่างมากอันนี้หมูแผ่นนะฮะจากนครชัยศรีคุณผู้ชมครับเป็นชุมชนที่นั่นนะครับอันนี้ปลาสลิดก็ได้กินกันมาพักใหญ่แล้วนะฮะปลาสลิดทอดจากยุคลนะครับหากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับ ถ้าเป็นหมูแผ่นนะครับชุดละ99บาทนะครับชุดละ99บาท100กรัมพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือด้านล่างนะครับจะมีลิงก์ไลน์คุณผู้ชมสามารถกดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยนะครับมันก็จะชัวร์มากนะครับเพราะว่าได้คุยกับทางทีมงานโดยตรงแล้วถ้าไม่เป็นอีกเข้าไปใน inbox หรือว่ากล่องข้อความก็ได้นะครับลิงก์ไลน์นั้นจะอยู่ทั้ง YouTube ทั้ง Facebook หรือถ้าไม่รู้จริงๆก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาก่อนนะครับอันนี้เป็นหมูแผ่นนะฮะที่ผมไปกินมาแล้วผมชอบมากนะครับ ชุดละ99บาทเท่านั้นเองคุณผู้ชมครับนะ ชุดละ99บาทน้ำหนัก100กรัมนะครับเราจะแพ็คจัดส่งไปอย่างดีเพื่อลดการกระแทกให้ได้มากที่สุดนะครับคุณผู้ชมครับอร่อยมากครับกินเนี่ยโอ้โหมันกรอบมันกระแทกแล้วมันก็ มันเหมือนกับละลายในลิ้นนะเหมือนกับกินขนมขบเคี้ยวต่างๆแต่เป็นหมูแผ่น นะแล้วก็ได้ คุณค่าทางอาหารแล้วก็ได้สนับสนุนชุมชนสนับสนุนทีมข่าวของยุคลด้วยนะครับเนี่ยฮะหมูแผ่นนะหรือปลาสลิดอันนี้จากดอนเจดีเลยครับเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับปลาสลิดที่นั่นเพราะเนื้อมันจะนุ่มมันจะมีกลิ่นหอมนะไม่เหมือนปลาสลิดที่อื่นบางบ่อเขาก็ดีไปแบบนึงดอนเจดีสุพรรณบุรีเขาก็ดีอีกแบบนึงนะผมจะใช้ไซส์ปลาสลิดประมาณ3นิ้วเห็นไหมประมาณ3นิ้วผมนะอ้วนๆหน่อยนะครับถ้ามาตอนตากมาเนี่ยนะครับ มันจะประมาณ8 9 10 ตัวโลประมาณนี้นะแต่พอทอดปุ๊บน้ำหนักมันก็จะลงหน่อยนะครับ4ตัว169บาทเท่านั้นนะครับทอดสดใหม่นะฮะตามออเดอร์เลยนะครับคุณผู้ชมสั่งมาทีมงานเตรียมปลาทอดส่งทอดส่งน้ำมันเปลี่ยนตลอดเวลานะครับเพื่อให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ทานของใหม่เสมอนะฮะสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือด้านล่างจะมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้ามาครับใต้คอมเมนต์ไม่ว่าจะ Facebook หรือว่า YouTube นะหรือไม่ก็ Inbox ครับกล่องข้อความเพจ Easy ยุคลหรือว่า Normal ยุคลที่คุณผู้ชมดูข่าวอยู่ณขณะนี้ก็ได้ แหมเนี่ยปลามันจะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ นะอันนี้เพิ่งทอดแล้วก็แพ็คแล้วก็มาถ่ายคลิปนะให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าเอ๊ะมันจะออกมาเป็นแบบไหน หากินยากหน่อยนะฮะถ้าเป็นคนแถวแถวโซนภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้เนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่คนภาคกลางกรุงเทพปริมณฑลสมุทรปราการสุพรรณบุรีเนี่ยเขาค่อนข้างจะมีทานอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเป็นภาคอื่นๆเนี่ย คือหาของที่คนตั้งใจทำมากนะผมเป็นนักข่าวไงนะเวลาทำก็ซีเรียสเหมือนกับศึกษาข้อมูลค้นคว้าในการทำข่าวนั่นแหละและที่สำคัญต้องเป็นของที่เรากินเองจริงๆนะฮะอันนี้ปลาสลิดจากดอนเจดีสุพรรณบุรีนะฮะ169 บาทต่อ1แพ็ค อันนี้จากนครชัยศรีอิมพอร์ตนะนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับหมูแผ่นจากชุมชนคุณผู้ชมดูสิโอ้ชุดละ99 บาทเท่านั้นนะครับหรือจะสั่ง2ชุดพร้อมกันเลยก็ยังได้คุณผู้ชมครับเนี่ยมีทั้งหมูแผ่น1ชุด99นะครับ ปลาสลิด1ชุด169นะครับเพราะว่าค่าจัดส่งมันก็คิดตามของจริงนะฮะของทางเราจะใช้ของไปรษณีย์เป็นหลักนะเนี่ยครับ นี่เป็นสินค้าอันนี้เป็นตัวใหม่นะใครที่ยังไม่เคยทานเนี่ยลองไปทานดูนะครับเนี่ยฮะเป็นตัวใหม่ ปีนี้ผมก็กะว่าช่วงนี้ผมก็กะว่าเอาขายประมาณเท่านี้ก่อนตามผลิตภัณฑ์ที่คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละนะครับเพราะว่าก็เยอะละนะผมก็ทำงานหลายอย่างเดี๋ยวจะไม่มีแรงทำงานอย่างอื่นซะก่อนนะครับนี่ฮะหมูแผ่นโอ้โหนะผมภูมิใจมากคือไปที่กินแล้วโอ้โหว้าวเลยอะพอว้าวปุ๊บนะงั้นก็เอาไปขายกับคุณผู้ชมได้กินนะครับได้สนับสนุนชาวบ้านชุมชนด้วยรายได้ส่วนหนึ่งผมก็มาทำทีมข่าวนะครับ นะเหลือตกอยู่ที่ผมไม่เท่าไหร่นะบางครั้งไม่เหลือซะด้วยซ้ำไปเพราะว่าก็ต้องเป็นค่าจ้างให้กับทีมงานแอดมินนะคนทำกับข้าวคนทำอะไรแบบเนี้ยนะมันก็เยอะอยู่ไม่ใช่น้อยๆนะครับนี่หมูแผ่นนะหมูแผ่นผมทำอาชีพสุจริตครับใครจะว่าใครจะดูถูกอะไรยังไงผมเนี่ยนะครับก็ช่างเขาเถอะนะผมไม่ได้ไปขายยาบ้าผมไม่ได้ไปค้าอาวุธปืนเถื่อนนะครับนะ ผมนี่ภูมิใจนะเพราะผมเป็นลูกหลานแม่ค้า เป็นผู้เป็นคนมาจนถึงทุกวันนี้ก็แม่ผมนั่นแหละส่งเสียนะครับ นะเป็นลูกหลานแม่ค้าเพราะฉะนั้นอาชีพค้าขายคืออาชีพของคุณแม่ผมที่ผมเคารพนะแล้วก็ภาคภูมิใจเป็นอย่างมากนะครับหากคุณผู้ชมอยากสนับสนุนทีมข่าวปากเป็นปากเป็นเสียงแล้วก็เลือกแต่ของที่แน่นอนครับ สดใหม่มาให้กับคุณผู้ชมนะครับ หมูแผ่นครับ 99 บาทเท่านั้นน้ำหนัก100 กรัมอร่อยมากกรอบมากถ้าคุณผู้ชมเคยกินที่ไหนแล้วเนี่ยรู้สึกว่าที่เคยกินมันอร่อยเนี่ยนะลองตัวนี้ดูนะลองตัวนี้ดูนะคือมันได้ทั้งความอร่อยคุณภาพความจริงจังความซีเรียสสนับสนุนผลิตภัณฑ์จากชาวบ้านตอนนี้ทุนใหญ่ปลาใหญ่จะกินปลาเล็กกันหมดแล้วนะ แล้วก็ได้เงินมาหล่อเลี้ยงองค์กรข่าวเล็กๆเป็นปากเป็นเสียงของชาวบ้านกล้าพูดกล้านำเสนอนะแล้วก็สามารถจ้างงานในชุมชนก็สามารถสนับสนุนผลิตภัณฑ์สินค้าของยุคลได้นะครับสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือ ในกล่องข้อความครับ inbox ก็พิมพ์คำว่าสนใจเข้าไปได้เอาชัวร์สุดครับด้านล่างคอมเมนต์ครับมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็กดเข้าไปในลิงก์ไลน์สั่งซื้อในนั้นได้เลยนะครับจะได้พูดคุยกับทางทีมงานไม่ว่าจะทาง Facebook หรือว่า YouTube ก็ตามแต่นะครับอันนี้99 เท่านั้นนะครับ ส่วนอันนี้ อันนี้ก็169จากดอนเจดีสุพรรณบุรีเดี๋ยวอัดคลิปเสร็จก็ว่าจะจัดแล้วเนี่ยนะครับ <laughs> ก็ว่าจะจัดแล้วนะครับก็ฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับที่รักแล้วก็ที่เอ็นดูที่สนับสนุนพวกเรามาโดยตลอดแม้ว่าจะโดนดูถูกเหยียดหยามอย่างไรก็ตามแต่ว่าการทำองค์กรข่าวนะครับมันก็ต้องมีลูกน้องมีทีมงานมีค่ารถมีค่ารามีค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆมากมายนะครับผมในฐานะที่เป็นหัวหน้าเป็นผู้นำองค์กรนะครับก็ต้องรับผิดชอบหนักสุดก็คือต้องหาเงินเข้า นะก็ได้คุณผู้ชมนี่แหละครับคอยสนับสนุนผมก็ไม่รับบริจาคนะลืมบอกไป ไม่รับบริจาคใครจะเอาเงินเอาทองมาให้เนี่ยไม่เอานะครับผมขายของผมยืนอยู่ด้วยลำแข้งผมจะดีกว่าก็ต้องกราบขอบพระคุณอย่างสูงที่สนับสนุนกันมาโดยตลอดไล่ตั้งแต่แหนมมาแล้วตั้งแต่เปิดตัวนะจนได้รับความนิยมสูงที่สุดณขณะนี้และผมจะทำให้ดีที่สุดไม่ทำให้ผิดหวังกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ